สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลพร้อมก็ตัวเอเบเรชีเอเซ่เข้าสู่ทีมในทันทีถ้าหากลุยดิอาร์ตตัดสินใจย้ายออกจากทีม สโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ณตอนนี้กลับมาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดีลการย้ายทีมของเอเบเรชีเอเซ่ดาวเตะชื่อดังจากทีมเดอะอีเกิลคริสตัลพาเลซนั้นมีรายงานออกมาว่ากองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้กำลังมีความคิดที่จะย้ายออกจากคริสตัลพาเลซเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆและประสบความสำเร็จในอาชีพการทำงานของเขา และในตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นก็ถูกระบุว่าเป็นทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวของเอเซ่อย่างใกล้ชิดหลังถูกระบุว่านักเตะรายนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพที่ลิเวอร์พูลเล็งเอาไว้มาเป็นเวลานานแล้ว โดยก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่าลุยดิอาร์ตปีกจอมผิวชาวโคลัมเบียรายนี้อาจจะกำลังมองหาโอกาสในการย้ายออกจากลิเวอร์พูลโดยมีสโมสรบาร์เซโลนาคือเป้าหมายสำคัญที่นักเตะรายนี้นั้นอยากจะย้ายไปร่วมทีมด้วยแต่อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลนั้นจะไม่มีทางยอมปล่อยตัวหลุยส์ดิอาร์ตออกจากทีมไปในราคาถูกอย่างแน่นอนและค่าตัวจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นั้นคือราคาที่ทางลิเวอร์พูลนั้นตั้งเอาไว้สำหรับผู้เล่นรายนี้และลิเวอร์พูลก็อนุญาตให้หลุยส์ดิอาร์ตสามารถย้ายออกจากทีมได้ในทันทีถ้าหากมีข้อเสนอที่จำนวนดังกล่าวได้ยื่นเข้ามาที่สโมสรลิเวอร์พูล โดยล่าสุดนะครับทางด้านของสตีฟเคสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังจากฟุตบอลทรานเฟอร์ก็ได้ไม้ข่าวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับดีลการย้ายทีมของเอเบเรชีเอเช่โดยกล่าวว่าณตอนนี้ดูว่าสโมสรอาร์เซนอลนั้นไม่น่าจะจริงจังในตัวของกองกลางจากคริสตัลพาเลซรายนี้อีกต่อไปแล้วและก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลที่หวนกลับให้ความสนใจในตัวของเอเบเรชีเอเซ่อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นนะครับกำลังมองว่ามีความเป็นไปได้ที่ลุยดิอาสอาจจะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และชื่อของเอเบเรชีเอเซ่นั้นก็ถูกประเมินเอาไว้แล้วว่ามีโอกาสที่จะได้ย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ ซึ่งว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้ดีลการย้ายทีมในครั้งนี้เกิดขึ้นได้จริงก็คือลิเวอร์พูลจะต้องขายลุยดิอาสหรือผู้เล่นชื่อดังคนอื่นออกจากทีมไปเสียก่อนถึงจะทำให้ลิเวอร์พูลหันเหความสนใจไปที่เอเบเรชีเอเช่ในทันทีแต่อย่างไรก็ตามทางคริสตัลพาเลซนั้นก็มองว่าการย้ายทีมของเอเบเรชีเอเซ่นั้นจะไม่ใช่ดีลที่มีราคาที่ถูกอย่างแน่นอนและคริสตัลพาเลซนั้นก็กำลังเรียกร้องค่าตัวในการย้ายทีมในดีลนี้ในราคาใกล้เคียงกับดีลของไมเคิลโอลิเซ่ที่พวกเขาเพิ่งปล่อยตัวให้กับไบเยิร์นมิวนิกเมื่อเร็วๆนี้และค่าตัวที่ทางคริสตัลพาเลซต้องการในดีลนี้น่าจะอยู่ที่ในราคาที่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวและลิเวอร์พูลที่กำลังแสดงความสนใจในดีลนี้พวกเขาจะกล้าทุ่มเงินจำนวนดังกล่าวนี้เพื่อคว้าตัวเอเบเรชีเอเช่เข้าสู่ทีมหรือไม่ พอเมอร์สันมองขาดลิเวอร์พูลจะหมดโอกาสลุ้นแชมป์ฤดูกาลหน้าในทันทีถ้าหากพวกเขาปล่อยตัวเวอร์จิล ฟานไดค์ออกจากทีม รอชมหงส์ยุคตกต่ำพอเมอร์สันนะครับนักวิเคราะห์ชื่อดังก็ได้ออกมาพูดถึงข่าวลือล่าสุดที่ทางด้านของเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสที่จะถูกปล่อยตัวออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ถ้าหากมีข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ยื่นมาที่สโมสรโดยพอเมอร์สันนะครับมองว่านี่อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงของลิเวอร์พูลและอาจจะทำให้การลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าสิ้นสุดลงตั้งแต่ยังไม่เปิดฤดูกาลเลยก็เป็นไปได้เพราะที่ผ่านมานั้นฟานไดค์คือหัวใจสำคัญในแนวรับของหงส์แดงลิเวอร์พูล และถ้าหากทีมหงส์แดงไม่มีฟานไดค์อยู่ภายในทีมแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเอาอะไรไปสู้กับทีมอื่นได้ โดยพอลเมอร์สันนะครับได้พูดเรื่องนี้ในรายการฟุตบอลเกรสเทสที่ออกมาแสดงความคิดเห็นแบบมองขาดว่าลิเวอร์พูลหากตัดสินใจขายเวอร์จิล ฟานไดค์ออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้วก็มันจะเป็นจุดสิ้นสุดของยุคลิเวอร์พูลในทันทีและก็ไม่ต้องไปนึกถึงโอกาสการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าแข่งกับทีมยักษ์ใหญ่ทีมอื่นๆเพราะลิเวอร์พูลจะไม่มีอาวุธอะไรไปสู้กับทีมเหล่านั้นได้เลย ผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนต่างก็รู้ดีว่าปัญหาของพวกเขาในตอนนี้คือปัญหาเกมรับเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเสียประตูให้กับคู่แข่งแทบทุกนัดดังนั้นในตอนนี้เรามักจะได้ยินข่าวออกมาเสมอว่าลิเวอร์พูลกำลังเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมและณตอนนี้ลิเวอร์พูลก็กำลังพบกับเรื่องปวดหัวแบบสุดๆนั่นก็คือเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมของพวกเขากำลังเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายและมีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมไปแบบเมื่อไหร่ก็ได้ โอ้มันจบแล้วมันจบแล้วครับท่านมันจบแล้วแน่ๆถ้าหากพวกเขาปล่อยตัวเวอร์จิล ฟานไดค์ออกจากทีมและถ้าหากลิเวอร์พูลไม่มีนักเตะที่เป็นเหมือนกับโรลส์รอยอยู่ภายในทีมเราแล้วก็ผมก็นึกสภาพไม่ออกเลยทีเดียวเขาเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมานานหลายปีการมาถึงของฟานไดค์นั้นทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้มากมายแล้วคุณลองคิดดูสิว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่มีฟานไดค์อยู่ภายในทีมแล้วแล้วก็พวกเขาจะเอาปัญญาที่ไหนมาคว้าแชมป์เข้าสู่สโมสรแข่งกับทีมยักษ์ใหญ่ในลีกทีมอื่นๆและณตอนนี้ผมก็เห็นว่าทุกทีมต่างแข่งขันกันเสริมทัพผู้เล่นใหม่แต่ลิเวอร์พูลยังกลับไม่ขยับอะไรเลยพวกเขาคิดว่าโจโกเมสและจอเรลคอนซาจะแบกทีมได้อย่างนั้นเหรอผมไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนั้นและถ้าหากฟันไดย้ายออกจากทีมตามหลังโจเอลมาติปไปอีกคนแล้วแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้นผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลายเป็นทีมที่ตกต่ำในทันทีดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงต้องช่วยกันสวดมนต์แล้วละครับว่าขออย่าให้ฟันไดย้ายออกจากทีมและให้ตัวของคนนั้นได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่แบบนานหลายปีไปเลยเพราะไม่อย่างนั้นลิเวอร์พูลชุดนี้จะต้องดูไม่จืดอย่างแน่นอนนะฮะ ด่วนมันต้องจังสี่แม้พ่อแม่พี่น้องลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเกทับบาร์เซโลนาในดีลดานี่โอโมและอาบาเลซิกก็พร้อมปล่อยตัวนักเตะให้กับลิเวอร์พูลคนนี้หงอยากได้มีรายงานอัปเดตข่าวล่าสุดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมของดานี่โอโมสตาร์กองกลางทีมชาติสเปนและจากสโมสรอาบาเลซิกเมื่อมีรายงานข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังแข่งขันอย่างหนักกับสโมสรบาร์เซโลนาในการเซ็นสัญญากับดานี่โอโมซึ่งก็ดูว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังเกทับบาร์เซโลนาด้วยข้อเสนอที่สูงกว่าเพื่อคว้าตัวนักเตะที่โชว์ฟอร์มเด่นกับทีมชาติสเปนในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ โดยเป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนานั้นคือสองทีมที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างหนักเพื่อที่จะคว้าตัวกองกลางในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนที่เป็นรูปธรรมว่าจะมีสโมสรไหนเป็นทีมขึ้นนำในดีลนี้และณตอนนี้เงื่อนไขการปล่อยตัวในดีลราคาพิเศษนั้นก็ได้หมดอายุลงไปแล้วและทำให้ตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนากำลังอยู่ในช่วงการเจรจาซื้อขายนักเตะในราคาเต็มจำนวนนะฮะ โดยทางด้านลิเวอร์พูลเอโคนะครับก็ได้ออกมาตีข่าวใหญ่ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่าทางสโมสรบาร์เซโลนานั้นได้ทำการยื่นข้อเสนอจำนวน หกสิบ ล้านยูโรหรือ ห้าสิบ ล้านปอนด์พร้อมกับมอบสัญญาระยะยาว หก ปีให้กับดานี่โอโมแต่ทว่าดีลการย้ายทีมของบาร์เซโลนาณตอนนี้กลับกำลังพบกับปัญหาเข้าอย่างจังเมื่อมีชื่อของลิเวอร์พูลเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองโดยตามรายงานระบุว่าณตอนนี้ทางด้านของจอห์นลาโปต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาและเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์ซ่าของพวกเขานั้นกำลังรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากที่ลิเวอร์พูลเข้ามาเป็นคู่แข่งในดีลนี้นั่นก็อาจจะกำลังทำให้บาร์เซโลนาพลาดโอกาสในดีลนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวโดยตามรายงานยังระบุต่อไปว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการยื่นข้อเสนอเกทับสโมสรบาร์เซโลนาในจำนวนเงินที่มากกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ในการย้ายทีมของดานี่โอโมนั่นทำให้ทางด้านของอาบาเลซิกกำลังพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและดูเหมือนว่าทางด้านของอาบาเลซิกนั้นมีความต้องการที่จะปล่อยตัวดานี่โอโมให้กับลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันเพราะให้ราคาที่มากกว่าและทั้งสองทีมนั้นก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วซึ่งแน่นอนว่าบาร์เซโลนานั้นก็มีขีดจำกัดทางด้านการเงินที่ชัดเจนและพวกเขาอาจจะมีเงินไม่มากพอที่จะมาแข่งขันประมูลราคานักเตะแข่งกับลิเวอร์พูลในดีลนี้แต่อย่างไรก็ตามณตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนอะไรทั้งนั้นที่จะออกมาจากทางด้านของดานี่โอโมว่าตัวของคนนั้นจะตัดสินใจย้ายซบสโมสรไหนกันแน่แต่ก็เชื่อได้ว่าความชัดเจนในดีลนี้กำลังจะมีออกมาให้เห็นกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะฮะ รายงานนี้มาจาก ลิเวอร์พูลเอ็กโค เองเลยนะครับต้องลุ้นเลยละฮะแอดมินก็อยากได้จริงๆนะฮะสำหรับดานี่โอโมนะฮะเก่งไปกับบอลได้ดีนะครับมีความเร็วและที่สำคัญนะครับเล่นในพื้นที่แคบๆได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ วาตารุเอนโดนะครับอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงภายในทีมลิเวอร์พูลหลังจากที่ไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับในเกมอุ่นเครื่องกับเปรสตัน อนาคตของวาตารุเอนโดภายในทีมลิเวอร์พูลยังไม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ไม่ได้ส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางตัวรับในเกมอุ่นเครื่องพบกับเปรสตันนอร์ทเอนด์แม้ว่าเกมนี้จะเป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องนะฮะแต่การที่สล็อตเลือกที่จะไม่ส่งเอนโดลงเล่นเป็นตัวจริงอาจเป็นการส่งสัญญาณถึงแผนการในอนาคตของเขาที่อาจจะไม่ใช่กองกลางตัวรับเพียงคนเดียวแต่จะใช้กองกลางคู่ซึ่งจะเปิดโอกาสให้มีผู้เล่นหลายคนลงเล่นในตำแหน่งนี้ ในฤดูกาลที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนในตำแหน่งแบ็คขวาตัวกลางก็ทำให้ไม่จำเป็นต้องมีกองกลางตัวรับถึงสองคนแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถใช้ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งในตำแหน่งหมายเลขหกได้อย่างสม่ำเสมอ เอนโดพิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับว่าสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้แม้ว่าจะเริ่มต้นฤดูกาลแรกกับลิเวอร์พูลได้ไม่นิ่งนักและความคิดเห็นของเขาเมื่อต้นฤดูร้อนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะในตำแหน่งของเขาก็แสดงเห็นว่าเขาพร้อมที่จะแข่งขันเพื่อตำแหน่งของเขาไม่ว่าใครจะเข้ามาขวางทางนะฮะ ลิเวอร์พูลทดลองใช้แผนการเล่นที่แตกต่างกันหลายแบบในเกมพบกับเปรสตันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลังนะครับที่ทีมส่วนใหญ่เป็นนักเตะดาวรุ่งและนักเตะตัวสำรองสิ่งที่สล็อตจะทำนะครับก็คือจัดการกับกองกลางในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวาตารุเอนโดนะฮะ เจ้าของทีมลิเวอร์พูลยังไม่ท้อนะครับเตรียมล่าสโมสรใหม่หลังดีลบอกโดล่ม แม้ว่าดีลการซื้อสโมสรบอกโดจะล่มลงไปไม่เป็นท่าแต่แฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ เอฟ เอส จี เจ้าของทีมลิเวอร์พูลก็ยังไม่ยอมแพ้โดยมีข่าวว่าพวกเขากำลังเล็งสโมสรใหม่ในฝรั่งเศสเพื่อต่อยอดโมเดลธุรกิจแบบหลายสโมสรสเตฟานบอสสันนะครับกูรูทางด้านการเงินได้เปิดเผยกับฟุตบอลอินไซเดอร์ว่า เอฟ เอส จี อาจจะกลับไปซุ่มดูสโมสรในฝรั่งเศสอีกรอบเพราะข้อตกลงทีวีในฝรั่งเศสตอนนี้จ่ายให้สโมสรน้อยมากทำให้หลายทีมกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตซึ่งเป็นโอกาสทองของ เอฟ เอส จี ที่จะเข้าซื้อสโมสรในราคาที่น่าสนใจ โดยก่อนหน้านี้นะครับจอห์นเฮนรี่เจ้าของทีมลิเวอร์พูลได้ดึงไมเคิลเอเวิร์ดอดีตผู้บริหารคนเก่งของลิเวอร์พูลกลับมานั่งตำแหน่งประธานบริหารทางด้านฟุตบอลโดยหนึ่งในภารกิจหลักของเอ็ดเวิร์ดก็คือการเฟ้นหาสโมสรที่สองให้กับ เอฟ เอส จี งานนี้แฟนๆลิเวอร์พูลคงต้องรอลุ้นกันต่อไปว่า เอฟ เอส จี จะไปลงเอยที่สโมสรไหนในฝรั่งเศสแต่ที่แน่ๆพวกเขายังไม่ยอมแพ้ในการตามหาสโมสรใหม่อย่างแน่นอนนอกจากนี้แล้วยังมีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังคว้าตัวดาวรุ่งจากคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมอีกด้วยใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารวงในของลิเวอร์พูลครับสามารถติดตามได้ที่ช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลหรือเข้าร่วม channel ของเราได้เลยนะฮะเพื่อรับข่าวสารอัปเดตโดยตรงถึงมือถือของท่านเลยนะฮะ ลิเวอร์พูลหัวเราะทีหลังกับดีล เจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์แมนยูตกเป็นข่าวปล่อยตัวเมสันเมาท์แล้ว เตือนใจสโมสรลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเคยเล็งเมสันเมาท์แต่ต้องถอยเพราะราคาค่าตัวแพงหูฉี่โดยปล่อยให้แมนยูคว้าตัวไปตอนนี้ลิเวอร์พูลได้แต่ขำเพราะมีข่าวว่าแมนยูอาจจะขายเมสันเมาท์ทิ้งไปซะแล้ว เรื่องซื้อขายนักเตะเนี่ยประเมินกันยากนะครับ คนชอบตัดสินเร็วไปแต่ต้องดูกันยาวๆ ถึงจะรู้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม แฟนบอล แฟนผีคงดีดักกันใหญ่ที่ทีมปาดหน้าลิเวอร์พูลของเราคว้าตัวเลนี่โยโรไปครองถึงโยโรจะเก่งจริงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะรุ่งในพรีเมียร์ลีกหรือไม่เหมือนตอนที่แมนยูซื้อเมสันเมาท์มาจากเชลซีเมื่อปีก่อนทุ่มเงินไปตั้งเจ็ดสิบแปดล้านเหรียญ ทั้งที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียวกับเชลซีค่าเหนื่อยอีกห้าปีรวมๆแล้วก็ปาเข้าไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบสองล้านเหรียญคิดแล้วก็สงสัยว่าลิเวอร์พูลคิดถูกแล้วล่ะครับที่ไม่เอาเมสันเมาท์ เมสันเมาท์แทบทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยลงเล่น ยี่สิบ เกมเป็นตัวจริงแค่ แปด เกมยิงได้แค่ลูกเดียวแอสซิสต์ก็แค่ลูกเดียว รวมเวลาลงเล่นให้กับแมนยู เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นัดคิดแล้วแมนยูเสียเงินไป ห้าหมื่นหกพัน เหรียญต่อนาทีที่เมสันเมาท์อยู่ในสนาม ก็เข้าใจแล้วนะครับว่ามันพลาดกันได้ลิเวอร์พูลเองก็เคยซื้อติอาโกอาคันโตรามาแล้วและได้ลงสนามแค่ห้านาทีแต่ติอาโกนั้นก็โรยลาไปแล้วไม่ได้ติดทีมชาติสเปนอีกด้วย แต่ต่างจากเมสันเมาท์นะครับที่ยังเป็นวัยรุ่นและยังเป็นแข้งวัยหนุ่มอยู่ยังฟอร์มดีอยู่เลย ตอนนี้มีข่าวว่าแมนยูอาจจะขายเมสันเมาท์ทิ้งและอันโตนี่ทิ้งไปด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแอสตันวิลล่ากับนิวคาสเซิลและท็อตแนมฮอตสเปอร์แอบเล็งๆเมสันเมาท์อยู่แต่ปัญหาคือเมสันเมาท์นี่คือค่าเหนื่อยแพงระยับนะครับเป็นอันดับที่สิบสองของพรีเมียร์ลีกเลยสำหรับค่าเหนื่อยของเขาทีมที่จะซื้อไปก็คงต้องคิดหนักแมนยูเองคงต้องยอมขาดทุนยับถ้าหากจะขายเมสันเมาท์จริงๆสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็คงดีใจก็ขำได้ดังๆว่าไม่ซื้อดีกว่าซื้อแพงเกินจริง เควินเดอบรอยน์ซอลาแมนซิตี้ลิเวอร์พูลยิ้มเควินเดอบรอยน์นะครับเหลือสัญญากับแมนซิตี้คู่แข่งตลอดกาลของลิเวอร์พูลแค่ปีเดียวลิเวอร์พูลเลยอาจจะได้เห็นเรือใบสีฟ้าฟอร์มตกในฤดูกาลหน้าก็ได้เดอบรอยน์นะครับที่ชอบยิงใส่ลิเวอร์พูลและชอบทำให้ลิเวอร์พูลปวดใจบ่อยๆกำลังเล็งย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบียเพื่อล่าเงินก้อนโต เพลย์เมเกอร์ทีมชาติเบลเยียมคนนี้อยู่กับแมนซิตี้มาถึงเก้าปีกวาดแชมป์มาเพียบแต่ตอนนี้เขาตกลงสัญญาส่วนตัวกับทีมอัลอิติฮัดในซาอุดิอาระเบียแล้วนะฮะถ้าซิตี้ตกลงค่าตัวได้ทันก่อนเดือนกันยาเดอะบอยในวัยสามสิบสามปีก็จะบินไปซาอุดิอาระเบียเลยไม่รอให้สัญญาหมด เดือนที่แล้วเดอะบอยก็เคยเปรยๆออกมาเรื่องการย้ายทีมนะครับโดยบอกว่าอายุเขาขนาดนี้แล้วต้องเปิดใจรับทุกอย่างแถมยังพูดถึงเงินมหาศาลที่อาจจะได้รับถ้าหากไปเล่นที่นู่นอีกด้วย ถ้าเดอะบอยย้ายจริงๆลงเล่นไป สามร้อยแปดสิบสอง นัด ยิงได้ถึง หนึ่งร้อยสอง ประตู และจ่ายอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แอสซิสต์ นี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของแมนซิตี้ที่ครองพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนาน ถามเป๊ปกูเดล่ากุนซือของทีม สัญญาก็จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า ยังไม่รู้ว่าจะต่อสัญญาหรือเปล่าอีกด้วยนะฮะ นั่นทำให้ลิเวอร์พูลยิ้มได้เลยล่ะครับ ตำนานลิเวอร์พูลวอนแฟนบอลอย่าตัดสินสล็อตจากผลงานช่วงปรีซีซั่น เอียนรัตนะครับตำนานกองหน้าทีมชาติเวลส์ของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรียกร้องให้บรรดาแฟนบอลหงส์แดงอย่าเพิ่งรีบตัดสินอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชชาวฮอลแลนด์จากผลงานในช่วงปรีซีซั่นเนื่องจากเป็นช่วงที่เตรียมความพร้อมของทีมเท่านั้น เอียนรัตกล่าวว่ามันยากมากนะรู้ไหมช่วงปรีซีซั่นมันมีการฝึกซ้อมที่หนักมากเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ฝึกซ้อมวันละ สองถึงสาม ครั้งต่อวันจากนั้นขาของคุณก็จะเริ่มหนักขึ้นมันเป็นเรื่องของการที่จะใช้เวลาเรียกความฟิตคุณไม่ได้ลงเล่นมานานหลายเดือนหลายสัปดาห์หลังฤดูกาลก่อนจบลงแต่ด้วยเกมการเล่นที่จำกัดในช่วงปรีซีซั่นและทุกคนจำเป็นจะต้องมีส่วนร่วมนั่นก็เพื่อการเริ่มต้นฤดูกาลทีมต้องพร้อมผลการแข่งขันปรีซีซั่นไม่ได้มีความหมายอะไรให้กับเรามากนักแต่เมื่อเริ่มต้นฤดูกาลทุกคนจะมีความฟิตและร่างกายที่พร้อมนั่นคือจุดประสงค์หลักฉะนั้นอย่าตัดสินพวกเขาจากผลการแข่งขันปรีซีซั่นเพราะมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการแข่งขันอย่างเป็นทางการเราจะมารอดูกันเมื่อเราเล่นกับอิปสวิชทาวน์ในเกมแรกของฤดูกาลอดีตหัวหอกระดับตำนานของหงส์แดงกล่าวทิ้งท้าย โดยสำหรับสล็อตนะครับในวัย สี่สิบห้า ปีเพิ่งประเดิมปรีซีซั่นเกมแรกด้วยการพาลิเวอร์พูลพ่ายกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ